สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับจ๊อบเอกลินนะครับกับรายการ Trinity Today นะครับประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับผมก็ไปเริ่มกันที่ตัวของภาพตลาดสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในตัวของดาวโจนส์เองนะครับก็อาจจะ rebound ขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับก็บวกมาประมาณสองร้อยจุดนะครับแต่ว่าตัวของ NASDAQ เองก็ยังโดนแรงเทขายอยู่นะครับผมก็ มาดูที่เอเชียเช้าวันนี้นะครับก็ตลาดหุ้นโดยรวมนะครับดูเหมือนจะ rebound ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็เป็นเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของเฟดที่มีการลดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นไทยนะเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับลดลงไปกว่า ยี่สิบ จุดเลยนะครับผมก็ ปิดไปต่ำกว่าประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก จุดนะครับก็มาลุ้นว่าวันนี้อาจจะมีการ rebound กันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็ตามตัวของตลาดต่างประเทศที่วันนี้มีการ rebound เกิดขึ้นมานะครับ ก็ วันนี้เรามีออกบทวิเคราะห์ในตัวของ Tisco นะครับผมก็เมื่อวานก็ประกาศงบออกมาแล้วนะครับก็กำไรไตรมาสสามนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับผมก็เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับก็ใกล้เคียงกับที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับผมก็รายได้ดอกเบี้ยสุทธินะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากตัวของต้นทุนทางการเงินที่ปรับลดลงนะครับในขณะที่ตัวของสินเชื่อโดยรวมเนี่ยหดตัวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจาก มีการชำระคืนในตัวของลูกหนี้ลูกค้ารายใหญ่นะครับส่วนรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว on Q นะครับก็ได้แรงหนุนจากตัวของค่าธรรมเนียมธุรกรรมธนาคารกองทุนแล้วก็หลักทรัพย์นะครับผมรวมกำไรจากเงินลงทุนด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายสำรองนะครับอันนี้เพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว on Q นะครับส่วนหนึ่งก็มีการตั้งสำรองส่วนเกินนะครับเพื่อรองรับความเสี่ยงลูกหนี้ที่ปรับโครงสร้างภายใต้โครงการเราสู้คุณสู้เราช่วยนะครับก็ส่งผลให้ตัวของ เอ็น พี ไอ Coverage Ratio เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทางนี้นะครับบอกว่ายังคงประมาณการกำไรทั้งปีที่ หกพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ก็ลดลงประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ year year on year นะครับ โดยปกติเนี่ยไตรมาสสี่ก็จะเป็นไตรมาสที่มีตัวของค่าใช้จ่ายอะไร เป็นพิเศษนะครับ ก็มองว่าอาจจะมีแนวโน้มไตรมาสสี่ที่ปรับลดลงได้นะครับ ทั้งนี้เรายังคงแนะนำซื้อนะครับ upside อาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปดูในเรื่องของ dividend yield เนี่ยยังให้สูงถึงประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวของ Tisco นะครับ ก็สำหรับหุ้น สาม ตัวที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวของ WHA นะครับ ก็ในตัวของยักษ์ใหญ่ Microchip นะครับ ก็เดินหน้าลงทุนในตัวของประเทศไทยนะครับ ก็มองว่าเรื่องของ investment จากตัวของผู้ผลิตชิปต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะมาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็มองว่าน่าจะเป็นบวกกับตัวของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ในเรื่องของ supply chain เองก็ดีนะครับ ก็น่าจะได้ benefit ตรงนั้นด้วยนะครับ ไตรมาสสามนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเติบโตแข็งแกร่งนะครับ ก็มีการ โอนที่ดินรายใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เราก็มองว่าไตรมาสสามเนี่ยก็ยังเป็นไตรมาสที่ดีของตัวของ WHA ด้วยนะครับ รวมถึงเขามีเตรียมในตัวของพัฒนานะนิคมนะครับ ในจังหวัดสระบุรีนะครับ อันนี้ก็รองรับในตัวของกลุ่ม พี ซี บี แล้วก็ Semiconductor ต่างๆนะครับ Dividend Yield ตัวของ WHA ก็ยังให้ปันผลค่อนข้างดีนะครับ ประมาณสักเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ก็เรื่องของนโยบาย รัฐมนตรีใหม่นะครับ เรื่องของนโยบายก็ น่าจะเห็นความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของ Direct พี พี เอ เนี่ยอันนี้ก็มองว่าจะเป็น benefit นะครับสำหรับตัวของโรงไฟฟ้าที่เป็นกลุ่ม เอส พี พี โดยตรงนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันนะครับจะเห็นว่าราคาน้ำมันช่วงนี้ก็ปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็มองว่าก็น่าจะเป็น benefit ในช่วงถัดไปนะครับสำหรับตัวของกลุ่มโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับ ในเรื่องของราคาต้นทุนพลังงานที่น่าจะปรับลดลงด้วยนะครับ ก็ คาดเรื่องของดีลร่วมทุนนะครับ ก็ถ้าเกิดมีความชัดเจนในเรื่องของแผน พี ดี พี เนี่ย ก็มองว่าก็น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของ ดีลในเรื่องของการร่วมทุนนะครับ ในเรื่องของการดึง partner มาตั้งตัวของโรงไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับตัวของ GPSC ก็น่าจะเห็นเรื่องของ capacity growth นะครับในอนาคตได้นะครับสำหรับตัวของ GPSC นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวของ ADVANC นะครับ ผมก็มองเป็นเรื่องของ defensive play นะครับ ก็มองว่า กำไรไตรมาสสามเองเนี่ยก็น่าจะยังค่อนข้างดีนะครับ น่าจะบวกได้ประมาณเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ในตัวของ ARPU เองก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มองไปยังแนวโน้มไตรมาสสี่เองเนี่ย ส่วนใหญ่ไตรมาสสี่ก็จะเป็นช่วงของ High Season ด้วยนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็น่าจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็หนุนในเรื่องของอ่า Travel Sim ต่างๆนะครับ ก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ รวมถึงยอดขาย iPhone ด้วยนะครับ ก็ได้เปิดตัว iPhone สิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะช่วยหนุน Margin ในช่วงของ Handset Subsidy ในช่วงของครึ่งปีหลังได้ด้วยนะครับ ก็เรื่องของ Margin อุปกรณ์มือถือก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกับทางพี่นาฏชาตินะครับสำหรับภาพกลยุทธ์ประจำวันนี้นะครับผม
อ่าครับ สวัสดีครับจ๊อบครับ
ครับสวัสดีครับโอ้เมื่อวานเซ็ตลงแรงเลยวันนี้พี่นัทมองยังไงเนี่ย
ครับ ครับ อ่า ครับ ก็เซ็ตลงแรงจากต่างประเทศด้วยส่วนหนึ่งนะฮะที่เรากล่าวไปเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Trade War นะฮะซึ่งก็ปะทุปะทั่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ดูเหมือนล่าสุดยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ ทรัมป์เองก็ส่งคำขู่ไปอีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะระงับการนำเข้าสินค้า จำพวก Cooking Oil นะฮะน้ำมันพืชต่างๆจากจีนนะฮะเพื่อเป็นการตอบโต้จีนที่เพิ่งจะมีการข่มขู่ว่าอาจจะสั่งระงับนะครับในส่วนของการนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเห็นการโต้ตอบกันไปมาอยู่นะครับคิดว่าคงจะยังไม่ได้จบสิ้นในเร็ววันแน่ๆเพียงแต่ว่าด้วยการปรับลงของดัชนีที่ค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้ก็เลยมองว่าเปิดตลาดนะครับในช่วงแรกของวันนี้เนี่ยคาดหวังแล้วกันนะครับการปรับตัว Technical Rebound ของ Set Index ขึ้นมาก่อน นะครับเพียงแต่ว่ามองกันยาวๆเนี่ยนะฮะการ rebound ของ เซ็ต เนี่ยยังไงก็ตามมันคงจะขึ้นไปไม่ถึงจุดเดิมก่อนที่จะลงมาแน่ๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยมันยังเป็นเลเวลที่เราเนี่ยให้เป็นแนวต้านนะครับประจำไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อยู่เช่นเดิมนะครับในเชิงกลยุทธ์นะครับระหว่างนี้เรายังคงแนะนำให้ใช้จังหวะรอตั้งรับแล้วกันนะครับเราคิดว่าภาพของดัชนีเซ็ตในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะยังมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาอีกนะครับรอสะเด็ดน้ำในเรื่องของงบ คิว สาม ให้เรียบร้อยซะก่อนเนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นจุดในการเข้าซื้อที่น่าสนใจนะครับหากต้องการที่จะเข้าลงทุนในช่วงนี้จริงๆนะครับในช่วงที่ uncertainty ก็ดูเหมือนจะมีมากขึ้นเนี่ยยังคงแนะนำหลบพักในส่วนของหุ้นกลุ่ม defensive ไปก่อนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับกลุ่ม healthcare หรือว่ากลุ่ม utilities เป็นต้นนะครับ ทีนี้สุดท้ายวันนี้นะครับไปที่เรื่องของ ไอ เอ็ม เอฟ นิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เขาเผยแพร่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ report ฉบับล่าสุดนะครับเป็นคาดการณ์ เศรษฐกิจโลกนะครับครั้งใหม่นะฮะซึ่ง ถ้าเทียบเคียงกับรายงานฉบับที่แล้วนะครับซึ่งเขามีการออกเป็น interim ออกมาในช่วงของเดือน กรกฎาคมเนี่ยต้องบอกว่ามุมมองของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเขามีการ factor in ในส่วนของสงครามการค้าเนี่ยเข้าไปเนี่ยแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับรอบนี้นะครับมีการ revise ขยับขึ้นด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวของ จี ดี พี โลกนะฮะเดิมทีฉบับที่แล้วให้ไว้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับรอบนี้เนี่ยมองแถวๆประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ growth นะฮะสำหรับในส่วนของปีนี้ ส่วนทางด้านเงินเฟ้อนะครับต้องบอกว่า แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าแรงกดดันเงินเฟ้อในสหรัฐมีโอกาสที่จะปรับขึ้นในช่วงถัดไปนะครับก็แน่นอนแหละนะฮะตามทิศทางของสงครามการค้าที่จะเริ่มเอฟเฟกต์นะครับเข้ามาสู่กระบวนการส่งผ่านทางด้านราคาสินค้ามากขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของประเทศอื่นๆเอง ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าภาพของเงินเฟ้อน่าจะยัง stay low นะครับอยู่ในระดับต่ำต่อไป นะครับเช่นเดียวกับ Thailand นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ มีการ mark down ในส่วนของตัวเลขคาดการเงินเฟ้อปีนี้แล้วก็ปีหน้าลงมาปีนี้มองเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับในขณะที่ จี ดี พี มองคล้ายๆเดิมนะครับปีนี้มองโต สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้ามองโต หนึ่ง จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าภาพของเศรษฐกิจไทยก็ยังทรงๆซึมๆนะครับในขณะที่เงินเฟ้อเรียกว่าแรงกดดันน้อยมากนะครับอยู่ในเลเวลที่ต่ำมากเราก็เลยมองต่อเลยแล้วกันนะฮะว่าด้วยภาพแบบบรรยากาศแบบนี้นะฮะมันน่าจะเอื้อนะครับให้ทางด้านแบงก์ชาติของเราเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ศักยภาพของนโยบายการเงินที่ยังเหลือ policy space อยู่นะครับแม้ว่าจะไม่มากเองก็ตามนะครับน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงการประชุมสุดท้ายของปีนี้ที่รออยู่ในเดือนธันวาคมนะซึ่งถ้าเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าเป็น positive surprise ที่รออยู่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าณวันนี้หันไปดูตลาดการเงินเนี่ยพอรอบที่ผ่านมามีการคงดอกเบี้ยกันไปเนี่ยโอ้แต่ละคนเนี่ยเทนะฮะเทน้ำหนักไปยังฝั่งที่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยไม่น่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้แล้วในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเรียกว่าความคาดหวังของตลาดที่เหลือน้อยนิดแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดแบงก์ชาติสามารถที่จะ deliver ได้ในช่วงของปลายปีนี้เราเชื่อว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกที่รออยู่นะครับ
นะครับผมก็พี่นัทก็ยังมองนะครับ ก็ตลาดยังอยู่ในโหมดของความเสี่ยงนะครับ ก็เม็ดเงินยังคงไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ก็ยังแนะนำนะครับ overweight ในตัวของทองคำแล้วก็พันธบัตรนะครับ แล้วก็สำหรับตัวของหุ้นเนี่ยก็เน้นไปยังตัวของกลุ่ม domestic play นะครับ ก็รอผลประกอบการไตรมาสสามออกมาก่อนนะครับ ก็มองว่าน่าจะเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับ เพราะว่าผลประกอบการไตรมาสสามน่าจะอ่อนตัวนะครับ ก็เน้นไปยังตัวของกลุ่มค้าปลีก ไฟแนนซ์อสังหานะครับ แล้วก็กลุ่ม defensive อื่นๆนะครับ อย่างตัวของ Advance บี ดี เอส บี กิม เป็นต้นนะครับสำหรับตัวของ ไอ เอ็ม เอฟ เองนะครับ ก็มองว่าตัวของเงินเฟ้อประเทศไทยก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับ ก็มี room ทำให้ตัวของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็น positive surprise ได้นะครับสำหรับตัวของกลุ่ม finance แล้วก็อสังหารวมถึงตัวของ REIT ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณพี่นะขอบคุณครับ ก็มาพบกับพี่เก้งนะครับอ่าพี่เก้งสวัสดีครับโอ้โหเมื่อวาน
อ่าสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ลงไป
โอ้โห
ยี่สิบจุด
นะ ดูเหมือนจะดูดูเหมือนจะสู้แต่สู้ไม่ไหวนะเดลต้ามันดีดก่อนอย่างที่บอกจ็อบแต่พอมันดีดแล้วมันไม่ไหวปุ๊บมันเซเลยเนาะ
สู้ไม่ไหว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะมี ไอ พี โอ มาเทรดกันอีกนะ นะครับ สองสามตัวเลยเดือนนี้ ตลาดเมื่อวานนี้อ่า ตอนนี้มันเจอเส้นสิบวีคแล้วนะเส้นสิบวีคเนี่ย คือรูปวันนี้ที่ผมแสดงเนี่ย ถ้าใครต้องการเต็มสูบเนี่ยให้ใส่ทั้ง E ทั้ง S แต่ถ้าไม่ชอบแต่ถ้าไม่เอาอ่ะเอา E ก็พอแล้วกันเพราะว่าคนรุ่นหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่น E กันครับ ตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยสิบวีคเนี่ยเป็นตัวตัดสินแนวโน้มระยะกลางแล้วตอนนี้เอาง่ายๆก่อนคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยตลาดจะกลับไปดูดีใหม่เนี่ยเซ็ตต้องกลับไปปิดเหนือเส้นสิบวันก็คือหนึ่งสองเก้าศูนย์ นะหรือหนึ่งสองเก้าหนึ่งนะเพราะว่าพอดีตัวเลขของเส้นสิบวันเนี่ยมันอยู่ที่ตัว simple เนี่ยมันหนึ่งสองแปดเก้าจุดกว่าๆผมตีไปหนึ่งสองเก้าศูนย์แล้วกันคือมันต้องปิดเหนือเส้นนี้ถึงจะกลับไปดูดีใหม่แต่ตอนนี้ภาพกลางเนี่ย เส้น Simple สิบ week หรือเส้นห้าสิบวันมันอยู่หนึ่งสองเจ็ดศูนย์มันหลุดลงมาเมื่อวานนิดนึงแล้วเมื่อวานมันเกิด lower low ที่ต่ำกว่าหนึ่งสองหกแปดแล้วอย่างที่ผมบอกว่า สองอาทิตย์ก่อนตอนอาทิตย์ก่อนหน้านะที่ผมเสี่ยง short เนี่ยตรงแปดสี่สองเนี่ยเพราะว่าผมจะ bet ว่าตรงนั้นคือ peak แค่นั้นเองนี่คือสไตล์ผมคือ จะ lead ทำทุกอย่างก่อนผมจะไม่ following ยกเว้นว่าผมคิดอะไรไม่ออกยกเว้นว่าผมมองภาพไม่ออกจริงผมก็จะเล่น follow แต่ว่าผมชอบ lead มากกว่าซื้อตูดตูดขาย peak peak คือถ้าทำแล้วถูกเนี่ยเราก็จะได้ได้ราคาที่ดีนะ ทีเนี้ยปิดหนึ่งสองเก้าหนึ่งได้ใหม่หรือหนึ่งสองเก้าศูนย์แล้วกันตลาดถึงจะกลับมาดูดีใหม่แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเส้นสิบ week รับไม่อยู่เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาในระยะกลางละมันก็จะลงไปดูระยะยาวระยะยาวตอนนี้หนึ่งสองห้าหนึ่ง หนึ่งสองสองเก้าจะเป็นแนวรับถัดมาแล้วคือถ้าลงไปแล้วยืนได้อยู่ภาพยาวก็ยังดีนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ย ศาสตร์ของ เมคาล่องลอยเนี่ยอิชิโมกุคาวเนี่ยมันยังเป็นเมฆเมฆในอนาคตยังเป็นสีเขียวอยู่นะมันก็ยังบ่งบอกว่ามันมันก็ยังไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีย่อลงมารอบหนึ่งก่อนนะเพราะว่ามันเกิดสัญญาณ divergence เตือนนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อวาน volume ตลาดมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยตอนตลาดลงไม่ดีฝรั่งขายหนักเลยทั้งหุ้นทั้งบอนด์ทั้ง ที เฟก ที เฟก อย่างที่ผมบอกท่านไว้ว่าผมว่าเขา เขา roll short มา เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือผมยังคิดว่าเขาจะกดตลาดลงไปต่อก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยเดลต้ามันดีดคนที่เล่นบล็อกตามผมก็จะได้ตังค์อ่ะอ่าคือเล่นแล้วผมบอกเล่นแล้วออกไปเลยนะมันวิ่งไปหนึ่งแปดหกแป๊บเดียวมันลงมาที่เดิมคือตลาดตอนนี้มันจะสวิงนะครับ เหมือนวันเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่ที่คล้ายๆเดลต้ามาคือ ซี พี โอ หรือง่ายๆคือถ้าท่านจะ bet ตอนนี้ bet กับหุ้นที่ยืนอยู่ที่แถวเส้นสิบ week SET ก็อยู่ที่เส้นสิบ week มันจะต้องดีดแต่ถ้าดีดแล้วมันยืนไม่ได้เนี่ยท่านต้องระวังละแต่ไงก็ตามเนี่ยการลงมาที่เส้นสิบ week ในครั้งแรกยังไงมันจะดีดก่อนในหุ้นหลักนะแต่ไอ้ปั่นๆเนี่ยผมไม่รู้นะครับ เมื่อวานเนี่ยเกิด lower low ลงมาด้วยอีกนะปิดใต้เส้นสิบอีกนะ volume ขยับอีกไม่ดีหมดเลย volume สี่หมื่นสอง พัน ปิดไปหนึ่งสองหกหก แนวรับวันนี้คือหนึ่งสองหกสามแล้วก็ลงไปที่หนึ่งสองห้าสองก็คือเส้นค่าเฉลี่ย อ่าสิบ week อะสองร้อยวันแนวต้านวันนี้ก็คือ อ่าหนึ่งสองแปดศูนย์ก่อน เพราะหนึ่งสองแปดศูนย์เป็นตัวเลขที่ผมบอกหลุดปุ๊บมันจะเกิดภาพเชิงลบนะมันหลุดลงมามันจะกลายเป็นแนวต้านละแล้วก็เส้นสิบวันทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่หนึ่งสองแปดเก้าสรุปวันนี้ผมคิดว่า SET จะ sideway ในกรอบ band swing ที่ผมให้ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมว่ามันจะดีดได้ก่อนผมคิดว่ามันจะชิงดีดก่อนนะแต่ดีดเสร็จปุ๊บท่านก็ไปตามดูอาการมันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ action ก็คืออ่า Speculate buy นะถ้าตลาดย่อลงมาก่อน นะมันมันแนวรับที่ให้เพราะลุ้นดีดในระหว่างวันนะครับโดยเน้นหุ้นที่อยู่ที่เส้นสิบ week นะครับวันนี้ผมได้เลือกหุ้นมาสองตัวแต่ว่าวันนี้ผมเลือกหุ้นที่สวยๆนะหนึ่งก็คือ Global กับ EA นะครับ EA เนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งเมื่อวานเนี่ย เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ย net buy มาอันดับหก แต่เชื่อพวกนี้บางทีเชื่อมากไม่ได้นะจ๊อบดูดิห้าวันนี้มันซื้อการบินไทยอย่างเดียวเลยพี่แกมันลงเอาอย่างเดียวเลยเหมือนกันนะคือมัน divergence น่ะนะ มาดู block trade ละ block trade ผมเลยมาหลบมาลงไฟฟ้าแล้วกันนะกันกุลเนี่ยทรงมันเหมือนตั้งลำอยู่ด้วย rising ตีลองดูแล้วกันนะสองศูนย์สอง หนึ่งเก้าแปด stop loss หนึ่งเก้าหกโดนนิดเดียวแนวต้านสองหนึ่งศูนย์ถึงสองหนึ่งสี่ นะครับอ่าน้องเลือกมาบีกิมบีกิมเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยที่จากบวยนะขึ้นมาอันดับสองแล้วนะแพ้แค่ บี ซี พี จี ดีกว่า GPSC โดยกราฟนะตอนนี้นะในภาพกราฟ day นะกราฟ electric ก็กราฟเนี่ยแย่สุดนะครับ รองที่ราคาไม่สูงกว่า สิบสี่จุดแปด นะน้องให้หลบเข้าหุ้น defensive นะครับโอเค ดี อาร์ หุ้นไทยใจ ฝรั่งเนี่ย เป๊ปซี่แปดสิบ คือหุ้นยาวๆที่ตอนนี้ผมยังชอบอยู่นะจังหวะที่ย่อตัวลงมานะอ่า ควายโชว์ แคท L ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี แปดสิบ แก๊ปแปดสิบ นะคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยนะแล้วก็ ดี อาร์ เวียดนามของบัวหลวง อี หนึ่ง เอฟ ยู อี เนี่ยแต่วันนี้ผมมาเขียนของเบอร์หยวนต้าดูนิดนึงแล้วกันเบอร์สิบเก้าเห็นตัวนี้มันดูดีขึ้นมานะครับแล้วก็มีอ่าสโนศูนย์หกของภัทรที่ผมชอบอยู่นะครับอ่าท่านดูไว้นะครับแล้วก็ไอตัว อะไรที่เมื่อวานผมคิดมัน ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี แปดสิบ แล้วมันก็มีศูนย์หกด้วย เป๊ปซี่แปดสิบ อยู่ที่เก้าสิบแปดตังค์นะกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยตัวนี้ดูดีนะแล้วก็มันอาจจะดึงบ้านเราด้วยก็ได้นะครับบ้านเราถ้าใครจะเล่นกลุ่มเครื่องดื่มนะผมว่าตอนนี้สวยสุดนะคืออิชิตัน อิชิตันนะนะเหมือนได้ยิวเยอะด้วยนะจอมนะตัวเนี้ยเออ เก้าสิบแปด ราคาปิดนะแนวรับ เก้าสิบเจ็ดถึงแปดสิบเก้า stop loss แปดสิบแปดแนวต้านหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดับเบิลยู จี เนี่ยมันเป็นหุ้นเวียดนามเวียดนามก็อย่างที่ผมพูดไว้ใน สัมมนานะสัมมนาจริงเนี่ยเวียดนามเนี่ยมันเจอ cycle มัน มันเป็น cycle มันคือมันโดนตอนไหนก็ได้ของเดือนเนี่ยที่ระวังไว้นิดนึงแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเวียดนามผมยังมั่นใจว่ามันจะไป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป้าหมายของมันเพราะว่ามันคือมันตามเรามันจะต้องไปตรงนั้นก่อนเพราะเราเคยไปตรงนั้นแต่ตอนเนี้ย ผมว่ายาวๆเนี่ยมันจะไม่ตามเราแล้วนะมันจะ lead มันจะ lead เราขึ้นไปนะครับ เอ็ม ดับเบิลยู จี สิบเก้า สิบจุดสาม ถึง เก้าจุดเก้า stop loss เก้าจุดแปด แนวต้าน สิบจุดเจ็ด ถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น ดี อาร์ ของเวียดนามตัวหนึ่งที่ผมดูกราฟว่าน่าสนใจ นะครับ หุ้นเด่นเช้านี้ก็หนึ่ง global แล้วกันนะอยู่ที่แนวรับพอดีนะ ลองดูแล้วกันนะครับ สัญญาณก็โดยรวมก็โอเคอยู่นะจ๊อบเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อ่า แต่มันต้องเร่งดีดแล้วนะ เพราะว่า Trinity Ribbon มันเรียก buy มาตั้งแต่ตรงนี้ละนะ มันเริ่มอ่อนกำลังแล้วอะแต่ยังไงก็ตามสเปกตรัมยังโอเคอ่า smart money โอเคอ่า super score โอเคนะครับใครที่เล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็สมมุติจะเข้าไปเล่นสั้นนะ ผมแนะนำท่านนี้หนึ่งใช้เทคนิคใหม่ของน้องนะครับ ก็คืออ่า Trinity Resonator นะนะตัวนี้เป็นตัว วาง trailing stop ที่ดีแล้วไว คือสมมุติใครที่เป็นขาเล่นเร็วๆเนี่ยดูตรงนี้ไว้เลยแล้วกันนะครับ วางจุด stop loss ของ global ไว้ เจ็ดสามห้า แนวต้านย่อย เจ็ดจุดเก้า แนวต้านใหญ่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ อีกตัวหนึ่งจริงไม่ได้ชอบมันหรอกนะ แต่ว่า sequential เนี่ยมันนับมาเป็นหนึ่งม่วงเนี่ยเออมันก็มีลุ้นนะไอ EA เนี่ยนะ หลุด สามหนึ่งสี่ stop นะ คือเล่นพวกนี้ต้องกลัวๆมันก่อนแต่ว่าโดยรวมนี่มันก็ถือว่าโอเคนะ Trinity Ribbon Trinity Super Score อ่า Smart Money แล้วก็สเปกตรัมนะ วาง stop loss สามหนึ่งสี่ต้านย่อยสามสามหกต้านใหญ่สามสี่แปด มี weekly ก่อนไหมจ๊ะมีไหมไม่อ๋อ Gold future Gold เนี่ย ผมปรับเป้าแล้วอย่างที่พี่บอกท่านแต่ผมจะไม่เอาเกินนี้แล้วนะ ปีนี้ผมให้ สี่พันสองร้อย ผมพอแล้วมันจะวิ่งไปไหนก็ไปก่อน แต่ปีปีหน้า
น่าจะถึง
สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แล้วกัน ปีหน้านะ แต่ตอนเนี้ย
เป้าห้าพัน
ทุกคนแม่งปรับกันหมดเลยครับ ไอ้อย่างเงี้ยโคตรน่ากลัวเลยนะ
<laughs>
คือเวลาทุกคนพร้อมใจกันปรับนะ ท่านต้องระวังนะ แต่ว่าปีนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน คือเอางี้ก่อน คนที่เล่นโกเนี่ยหนึ่งพยายามเทรดเทรดคือทุนต่ำถือไปเลยเชื่อผมนะ ถ้าท่านไม่เก่งเทรดท่านต้องเก่งถือ แต่ท่านเทรดเก่งท่านขายได้ เพราะว่าจังหวะตอนนี้มันจะมีจังหวะที่มันวูบลงมาในระดับเป็นร้อยร้อยเหรียญเลยท่านไม่ต้องกลัว คือถ้ามันจบรอบเนี่ย แต่ว่า ถ้าดูกราฟมันจริงๆอ่ะตัวนี้น่าจะเป็นแค่สามในมันนะ นะแต่มันอาจจะเป็นห้าใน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 คลื่นรายชั่วโมงหรือในราย day ที่มันต้องย่อลงมาก่อนทีหนึ่งนะครับ เพราะเนี่ย จี โอ แซด สองห้า ใครที่เข้าไปเล่นเนี่ยให้ใช้ Resonator เช่นเดียวกันในวาง Trailing Stop นะครับ วันนี้แนวรับผมขยับมาให้ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ถึง สี่หนึ่งสองศูนย์ คือทองเนี่ยยาวมันเป็นขาขึ้นอย่าพยายามไป short เลยแต่บางทีผม เขียน short ไว้บ้างเผื่อใครที่อยาก bet นะแต่พอมัน bet แล้วมันข้ามแนวต้านที่ผมบอกท่านก็ต้อง stop เลยทันที หรือถ้ามันเปิดมาปุ๊บมันข้ามแนวต้านที่ผมบอกท่านก็ไม่ต้องไป short มันแล้วนะ มันแสดงว่ามันมีโมเมนตัมมา แนวต้านวันนี้ผมวัดได้ สี่สองสามศูนย์ สี่สองห้าศูนย์ ในตัว จี โอ แซด วาง stop loss ที่ สี่พันหนึ่ง แล้วกัน คือเวลาเล่นทองเนี่ย ทีเฟกผมจะใช้ ห้า จุด ทองเนี่ยผมอยากจะใช้ในเกณฑ์ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหรียญถ้าท่านทนได้นะเพราะว่า ภาพยาวมันยังดีอ่ะนะครับ ดอลลาร์ ดอลลาร์ตอนนี้อยู่ในจุดซึ่งชี้เป็นชี้ตายเหมือนกันแล้วตรงใกล้ๆร้อยของ dollar index เนี่ยผ่านไม่ผ่านเก้าสิบเก้าถึงร้อยเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญ นะครับถ้ามันผ่านไปได้เนี่ยบาทบาทจะอ่อนไปตามที่ผมผมพูดไว้ในสัมมนาท่านไปฟังดูแล้วกันนะครับ ดอลลาร์ผมยังคิดว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันมันยังเป็นเป็นโทนอ่อนค่านะเพราะเนี่ยพวกกลุ่ม ส่งออกยังอาจจะได้อานิสงส์จากตรงนี้นะครับ สามสิบสองจุดสาม ถึง สามสิบสองจุดสอง เป็นแนวรับของยูดอลลาร์ แนวต้าน สามสิบสองจุดหกจุดเจ็ด ใช้สิบสตางค์เป็นตัวคุม stop loss แล้วกันในตัวดอลลาร์นะ อ่า ทีเฟกอ๋อเขาไม่มี weekly ใช่ไหมจ๊อบ อ่าไม่ไม่มีเราพี่ขอพูดให้ให้ฟังนิดนึงแล้วกัน หุ้นที่เราเลือกไว้ใน weekly เนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับที่เราเลือกเลือกกันมานะหนึ่งคือ บี เค จี ไอ สองคือ Thai Food Group สามคือ Advance Advance เนี่ยผมยังคิดว่าหลุมหลบภัยที่ดียังอยู่ในกลุ่มของอ่า ไอ ซี ที นะครับ อ่า ปีที่แล้วเนี่ยหุ้นทูอ่ะเป็นหุ้นที่ เอ็น วี ดี อาร์ ซื้อสูงสุดเก็บมาสะสมสูงสุดของปีเลยนะแล้วก็ Advance เป็นหุ้นที่ถูกขายทิ้งมากสุดอันดับสามแต่ปีนี้ปีนี้เนี่ยมันมันมันเริ่มกลับข้างกันแล้ว Advance เนี่ยเป็นหุ้นที่ถูกซื้อมาอันดับหนึ่งเลยตั้งแต่ต้นปี เอ็น วี ดี อาร์ เก็บหุ้นตัวนี้ไปเยอะที่สุดเลยในระยะหนึ่งตั้งแต่ต้นปีมานะจากข้อมูลที่จี๊ดทำให้เรานะตัวที่สองเป็นภัทรไอ้ตัวที่สองเป็น เอส ซี บี ตัวที่สามเป็น Delta หุ้นที่โดนขายหนักสุดสามตัวแรกคือ บี ดี เอ็ม เอส ซี พี เอ็น และ ไอ วี แอล นะ น้ำมันระวังนะจ๊อบพี่ดูเหมือนเบนซ์ อาจจะหลุด
หลุดหกสิบนะ
เออน่าจะหลุดนะ
โอ้โห
ดูอาการดูไม่สู้ดีนะปตท.อีกตัวหนึ่งนะคือคืออะไรที่เกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยหลบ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 ไปก่อนแล้วกันแต่ถ้ามันลงมาที่แนวรับอย่างวันนี้ผมส่งอีเมลหาท่านในตัว
ใช่น้ำมัน
โอ อาร์ ท่านไปดูแล้วกันมันเป็นจุดที่น่า bet เหมือนกันหรือใครอยาก bet เนี่ยลงมาที่เส้นสองร้อยวันเนี่ยเป็นจุดที่น่า bet มากในหุ้นหลักนะที่มันลงมาเจอครั้งแรกคือยังไงเส้นสองร้อยวันเนี่ยเป็นเส้นที่ศักดิ์สิทธิ์บ้านเราก็ใช้ฝรั่งก็ใช้ผมเห็นคนใช้กันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเจอเนี่ยมันต้องทำความเคารพเช่นเวลามันลงมาเจอครั้งแรกมันจะดีดขึ้นมาเจอครั้งแรกมันก็จะเดี้ยงอย่างเงี้ยนะ ซีรีส์ Z วันนี้ก็ลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ยสิบ week แล้วเมื่อวานถ้าใครจำได้ผมบอกว่าแนวรับมันอยู่ที่แปดหนึ่งสองถึงแปดศูนย์แปดมันลงมาแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อิชิโมกุคาวก็ยังโอเคอยู่เส้นสองร้อยวันอยู่ที่แปดศูนย์สองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้าเปิดมามันชิงเด้งก่อนมันหลุดเส้นสิบวันละเราต้องไปเล่นหน้า short ก่อนนะครับเล่นหน้า short ตอนเนี้ยแนวต้านแรกคือตอนเนี้ย ทีเฟกง่ายๆเหมือนกันเซตต้องปิดหนึ่งสองเก้าศูนย์ ทีเฟกต้องปิดแปดร้อยสามสิบ ปิดแปดร้อยสามสิบใหม่ถึงกลับไปเล่นถึงกลับไปดูดีใหม่ไม่งั้นมันยังเป็นทางลงนะครับ foreign ผมยังมั่นใจว่าเขา roll หน้า short มาแล้วตอนนี้เขาสะสมการ short โดยการที่ผม จับโดยวิธีผมเนี่ยมา หมื่นหกพัน ตั๋วแล้ว นะครับแต่ยังมันยังมีเวลาอยู่ถึงสิ้นปีไม่เป็นไรนะครับ เพราะเนี่ยดีดมาผมจะพยายาม short โดยกรอบแนวต้านอยู่ที่แปดสองสามถึงแปดสามหนึ่งนะครับเส้นสิบวันมันอยู่แปดสองแปดนะครับตัวเลขแปดสามหนึ่งนี่มันเป็นตัวเลขที่ใกล้ๆเส้นห้าวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานตัวเลข high ก็อยู่ตรงนั้นก็คือถ้ามันข้าม high เมื่อวานอ่ะท่านต้อง stop นะท่านต้องข้าม high เมื่อวานท่านต้อง stop ที่แปดสามสอง ในทางกลับกันถ้ามันชิงย่อลงมาก่อน ถ้าย่อลงมาก่อนเนี่ยแนวรับคือแปดศูนย์แปดถึงแปดร้อยผมอยากรับตรงนั้นแล้วใช้เจ็ดเก้าเก้าเป็นตัวคุม stop loss เจ้าขอดู ที เฟก หน่อยนะ ลองดูดิว่ามันเป็นยังไงก่อน คือ ที เฟก เนี่ยถ้าถ้ามา call หน้างานเนี่ยจะดีนะครับเพราะคือให้ผมเห็นอะไรก่อนเพราะตอนผมเขียนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เนี่ยเห็นไหมมันชิงดีดเลยไหมเมื่อวานผมถึงบอกว่าตอนมันลงไปตรงนั้นน่ะมันมันมันควรจะเล่นดีดมากกว่าตรงแปดหนึ่งสองเนี่ยดีดมาวันนี้เท่าไหร่เนี่ยมาเราเขียนแปดสองสามมันดีดมาใกล้ๆเลยเห็นปะเขียนแปดสองสามไปนะถ้าจะเห็นเลยว่าแนวรับที่ผมให้แต่ละจุดเนี่ยมันจะค่อนข้างคม อ่ะจับมาดูไม่มีคำถามหรอ
ไม่มีคำถามครับวันนี้
จริงเหรอ โอ้ตายละเขาเขากลัวตลาดกันอ่ะอย่างนั้นท่านไปเล่นดูแล้วกันนะครับแล้วลองดูนะครับ
<laughs> ได้วันนี้ ได้ครับผมก็ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Trinity Security กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมกับพี่เก้งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ